มื้อนี้มาหาเห็ดครับ หลังจากที่ลงเชื้อไว้ ก็ลงเป็นระยะนั่นแหละนะครับก็ลงเป็นระยะก็คือ นับตั้งแต่ปีแรกที่ลงนะครับ ปีสองก็ลง ปีสามก็ลง จนมีผลผลิตมานี่แหล้วครับนี่ มากับยายนะครับ นี่เห็ดเผาะพี่น้อง นี่ครับผม นี่มันเริ่มได้ผลแล้วนะครับ หลังจากลงเชื้อแล้ว อันนี้ก็สิบ่เก็บดอก ให้แค่ ให้มัน ให้มันเป็นเชื้อต่อไปไหม
แค่บีบ
อุ้ยพุ่นไงทวนบัดนึง
จะบีบ
<laughs> นี่นะครับ นี่นี่นี่ก็คือว่าเป็นเห็ดเผาะนะครับที่เขาลง
อือฮึ จะจะแกะออกมาจะแกะออกมา
นี่นี่นี่ดอกดอกมันเป็นแบบนี้ครับ เห็ดเผาะนะครับ พุ่นอุ้ย ต่อไปนี่สิบ่อืดเพราะว่ามันมันเริ่มออกแล้ว มันเริ่มออกแล้วปีนี้แหละนี่ที่เราจะเห็นนี่นี่นี่พี่น้องนี่เห็ดเผาะเปินเพิ่นว่านี่ นี่แม่นเบิดเลยครับพี่น้อง มีแต่ยุคแกนี่สนบ่แม่
แม่น มันเฮาก็เริ่มออก
อืมเฮาต้องเฮาต้องเริ่มออกนะครับ หลังจากลงเชื้อเห็ดนี่นะครับเฮาก็ปลูกต้นยางไว้ แล้วยามนั้นเราก็เอาเชื้อมาลงนะครับ มันก็สิออกไปเบิดละบาดนี้ ปีนี้ออกแต่เห็ดเผาะนะครับ แต่ว่าเห็ดละโงกทันได้ออก เห็ดแดงก็เริ่มออกแล้วนะครับ ที่อยากเห็นก็คือเห็ดละโงกนั่นล่ะ ให้มัน เหลืองอุ้ยหุยอยู่นะครับ ไปย่ำไปแกงสดน้ำโกโก้คือสิแซ่บนะครับ พี่น้อง อันนี้แหละครับก็คือว่าผลผลิตนะครับ จากการปลูกป่าสร้างป่า ก็สิมีอาหาร เป็นกำไรเป็น ดอกผลที่ได้นะครับ มีแต่ได้กับได้แหละครับ พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ผม ถ้า เพาะเชื้อเห็ดบ่ขึ้นจังใดก็ทักหลังไมค์มานะครับ จะมีวิธีแนะนำอยู่ จากสูตรอาจารย์เออนาคอนดาบิ๊กเพิ่นให้มาครับผมได้ผลอีหลี สวัสดีครับ